สอง
โต เยนะภะคะวะตา ธัม นะโม ตัสสะภะคะวะโตตังเอ วังกัลยาโน เก พุทธังเม วันธมา โตภะคะวะตาธัมโม สัมติสโร ธัมโม ทุกขัสสะเกตังโลกัสส ติ
ไปเรื่อยๆนะครับเป็นเวลา5 นาที กำหนดไปเดนะนิยติโลโก สัตว์โลกย่อมถูก ดูจิตของเรา รู้สิ้นสุดลงที่ตรงไหน เหมือนกงเกวียนทำเกวียนเวียน สาธุ เจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนา
สัพพะโรโค วินา
นังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตัง
กำนันมานะแล้วก็พี่น้องชาว ตำบล ท่า งานจังหวัดเนี่ย2 หน่วยเป็นเจ้าภาพมาเป็นเพื่อนผู้ว่า แล้วก็ให้มาอยากมาชวนพวกเราสวดมนต์เพราะอยากให้ เอาอันนี้เก้าอี้เนี่ย มีได้นะ เราต้องจัดนั่งแบบนั้น เราบอกท่านผอ.ให้สื่อสารไปที่วัดไม่ต้องไปเอาเก้าอี้หลวงพ่อก็เป็นห่วงว่านั่งกันเมื่อยเดี๋ยวให้เปลี่ยนอิริยาบถแต่ผมอยากให้พวกเรานั่งให้เมื่อย